กะมัง กะมัง นี่นะครับผม ทริปนี้ผมมาเที่ยวหาเจ้ากะมังแล้วนะครับผม หลังจากหลายคนเนี่ยเป็นห่วงมันมากนะครับผม แล้วก็อยากจะให้ผมหาบ้านให้น้องนะครับผม เนาะ เจ้าตัวเนี้ยเป็นหมาจรนะครับ แล้วผมตั้งชื่อให้มันว่าเจ้ากะมังนะครับ แล้วผมก็ซื้อปลอกคอมาให้มันแล้วนะครับผม นะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรับน้องไปดูแลนะครับผม ผมจะปักหมุดที่อยู่น้องไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผม น้องเนี่ยเป็นหมาแบบขี้อ้อนมาก แล้วก็ friendly นะครับผม เนาะ ก็สงสารน้องนะครับ ได้ข่าวว่ามันหลงมาอยู่ที่นี่ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ใครใจดีรับน้องไปเลี้ยงนะครับผม ฝากเจ้ากะมังด้วย <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย <laughs> มัง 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 มัง